เนี่ยบางคนนะเขาไม่เกิดแล้ว แต่เรายังต้อง เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็เพลิดเพลินใจเดี๋ยวก็เสียใจครับแค้นใจ เราทุกวันนี้ <laughs> เราก็เลย มนุษย์ทั่วไปนะฮะ หลากหลายอารมณ์วันหนึ่งอะ เห็นไหมหลากหลายอารมณ์ อารมณ์ไหน ก็เป็นอารมณ์นั้น อารมณ์โกรธก็เป็นยักษ์ อารมณ์ฉุนเฉียวก็เป็นสัตว์อะ ประมาณนี้นะ พระอารมณ์เบื่อนะ ก็เป็นพระอรหันต์ พระอารมณ์เมตตาทุกคนเนี่ย ก็เป็นอารมณ์โพธิสัตว์ นี่อารมณ์มันก็เลยเปลี่ยน ที่ท่านมาฝึกเพื่ออะไร เพื่อทรงอารมณ์ ในสิ่งที่ต้องการไป เวลาตายเนี่ยท่านต้องไปตามอารมณ์นั้น อารมณ์ที่ท่านฝึกอะ ท่านจะไปพรหมเนี่ย ท่านก็หมั่น ท่านจะไปเทวดาชั้นไหนเนี่ย เพราะฉะนั้น ไม่ฝึกไม่ได้นะ ไหนๆก็มาแล้วเนี่ย บางคนก็มาด้วยความลำบาก บางคนมาก็เจตนาขึ้นมาฝึกจริงๆบางคนก็มาเพื่อป่วยบางคนมาเพื่อมาต้องการเอาคลื่นจักรพรรดิ มารับเศษ มารับบารมีหลวงปู่มารับกำลังจักรพรรดิเพื่อไปดำรงชีวิต ในปัจจุบัน มันมีหลากหลาย เพราะนั้น สถานที่ที่เรา ก็เลยเป็นสถานที่ที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีนะในโลกนี้ไม่มีนะ ท่านไปดูคนในโลกเนี่ย มีเหรอ ข้อวัดที่ ทำยากที่สุด โคตรยากเลยนะฮะ เขาให้ท่านกินนอนสวดมนต์นะ ท่านทำได้ไหมล่ะเอา ลองท่านไม่พูดกับใครเลยอะ ถึงเวลาก็ออกไปกินนะ ถึงเวลาก็ขึ้นมาสวดมนต์ เห็นใครก็ยิ้มยิ้มเอา ลองทำได้ลองทำสักวันดิ วันนี้ไม่พูดกับใคร <laughs> อธิษฐานตอนเช้าไม่พูดกับใคร จะยิ้มอย่างเดียว แล้วก็จะสวดมนต์จะบันทึกบุญอย่างเดียว แล้วจะกินนอนสวดมนต์นะ ลองทำดิ ถ้าท่าน ทำได้วันหนึ่งเนี่ย วันที่สองท่านก็ทำได้ วันที่สามท่านก็ทำได้ ท่านอาจจะ เพิ่มข้อวัดเข้าไปอีก พูดสองคำ เดี๋ยวก็จะหาว่าเป็นใบ้ ก็เลยบอกพูดสองคำ ดีไม่ดีหรือคะหรือครับอะไรประมาณเนี้ย ประมาณ1 ปี ประมาณ3 เดือน พอนานเข้านานเข้า ท่านก็อธิษฐาน5 คำ10 คำ อธิษฐานไปเรื่อยพอท่านรู้เนี่ย ท่านบอก จะพูดไม่หยุดเลยถ้ามีคนถาม โดยเฉพาะธรรมะ พูดเป็นน้ำไหลเลยเพราะท่านรู้แล้วเนี่ย ท่านจะต้องพูดไง <laughs> ถ้าท่านไม่พูดเนี่ย ไม่มีคนเข้าใจ เขาอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้นี่บ้าแน่นอนนะฮะ10 ปีแล้วไม่เคยพูดเลย20 ปีไม่พูดเลยเนี่ย <laughs> เข้าใจไหม <laughs> ท่านก็จะเข้าใจตัวท่านเองไปเรื่อยๆแหละ ว่าท่านปรารถนาอะไร ท่านก็ไปตามทางของท่านนะ เขามีทางให้แล้วเนี่ย มีทางนะมีสายใหญ่นะ จะเป็นพุทธะจะเป็นปัจเจกจะเป็นพระอรหันต์หรือจะไปช่วยโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งก็เกาะท่านให้ดี ใช่ไหม ทีนี้ท่านอยากว่าเอ๊ะ อยากเกิดเรื่อยๆอ่ะ ท่านต้องอธิษฐานแล้วล่ะผู้ที่อยากเกิดเรื่อยๆเนี่ย คืออยากจะเกิดอะแต่ก็อยากเป็นใหญ่อยากรวยอยากสวยอยากมีทรัพย์เนี่ย ไม่อยากเลย อธิษฐาน ตามโพธิสัตว์ทุกองค์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันเป็นอนาคต กับผมตั้งสัจจะอธิษฐานดิฉันตั้งสัจจะอธิษฐาน หลวงปู่เป็นพยานนะคะ อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิมาให้หมดเลย หนูจะอธิษฐาน ช่วยเหลือเกื้อกูลโพธิสัตว์ที่จะสร้างบารมีเป็นพุทธเจ้า ก็เป็นพระปัจเจกทุกองค์ ในภพชาติ ที่ข้าพเจ้าเกิด อธิษฐานอย่างนี้นะ ถามว่าในอนาคตเนี่ย ท่านเกิดเป็นใหญ่แน่นอนเลย เพราะโพธิสัตว์เนี่ย ท่านคิดใหญ่ปรารถนาใหญ่ ท่านเกิดเล็กไม่เป็นหรอก ที่นี่เราตามท่านเนี่ย เราจะใหญ่ตามท่านไหม ใหญ่ฮะ เพราะเราอธิษฐานตามท่านนะ พอท่านไปแล้วท่านก็ยกเรา ขึ้น โอ้ท่านไม่เอาอยู่แล้ว เพราะผมท่านงอกท่านก็ สละให้เราอยู่แล้วไง เพราะเราเป็นลูกเป็นหลานท่านไง เพราะเราตามท่านนะ อธิษฐานไง ก็ได้ มันอยู่ที่ความปรารถนาของเรา เนี่ย มันอยู่ที่เราเรียน มันอยู่ที่เรารู้ มันอยู่ที่เข้าใจนะ ถ้าเข้าใจกันการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆแล้ว ฝึกทุกคนนะไม่มีใครไม่ฝึก คนที่ขี้เกียจจริงๆก็ นอนที่ไหนก็สวดให้หลับที่นั่นนะ ขี้เกียจจริงๆนะท่านบอก ท่านอธิบายลงตามฟังว่าถ้าเองขี้เกียจขี้เกียจนะ เองสวดมนต์นะตอนเองหลับนั่นแหละ สวดมนต์กำพระแล้วสวดมนต์ ค่อยๆสวดไป ใหม่ๆก็จะลืมมั่งไม่ลืมมั่งอ่ะพอนานๆเข้าเนี่ย ถ้าเองไม่ได้สวดเนี่ยเองนอนไม่หลับหรอก พอตอนเองสวด แล้วก็หลับเนี่ย เองจะรู้แล้วล่ะในอนาคตเนี่ยเองจะหลับตอนไหน เพราะปกติเองเกิดมาเนี่ยชาติเนี้ยไม่รู้กี่ชาติภพชาติเนี่ย หลายภพชาติมาแล้วล่ะตอนจะเกิดเนี่ย เองไม่รู้หรอกเองหลับเมื่อไหร่ แต่ชาตินี้เองจะรู้เองพอรู้มั้งอะ รู้โดยอะไรล่ะ โดยความฝัน โดยความรู้สึก นี่เมื่อคืนนี้ ไม่ฝันเลยเลย แสดงว่าจิตนิ่ง จิตพัก ตอนที่หลับ ตอนที่เคลิ้มเคลิ้มมันเข้าไปพัก พอสะดุ้งตื่นมันก็สว่าง นั่นแสดงว่าจิตพัก แสดงว่าจิตเองเป็นสมาธิเองจิตเองพักเพราะมันไม่ฝัน เพราะมันไม่บันทึก ตราบใดที่เองยังไม่บันทึกอะไรเลยเนี่ยคือจิตเองคือพักแล้วท่านบอก ในอนาคตเองจะควบคุม ความคิดเองได้แล้วฮะ ความคิดเองมาจากไหนท่านบอก มาจากตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง จากอดีตด้วยบางทีไปอนาคต ก็มี โดยประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นสถานที่ของเรา ไหนๆท่านมาแล้วอย่าไปยุ่งกับใคร อย่าไปเผือกอย่าไปมัน เอาตัวเองให้รอด ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ท่านอธิบายหลวงตาฟังนะหลวงตาเชื่อนะแต่ท่านจะเชื่อหรือเปล่า ถ้าเองฝึกจริงๆเนี่ย เองจะเกิดไม่เกิดเรื่องเล็กหรอกท่านบอก เองจะเกิดหรือไม่เกิดนะเองต้องมีกำลัง โดยเฉพาะเองจะไม่เกิดเนี่ยเองต้องมีกำลังใจ บวกกำลังบุญท่านบอก เองฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเองกินข้าวไปเรื่อยๆนี่เนี่ย เองก็จะรู้แล้วว่าจะอิ่มเมื่อไหร่ ถ้าเองฝึกไม่หยุดนะเองไม่รู้อะไรเนี่ยคงไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไม่ฝึกละ เองไปทางโลกมากเกินไปละ เองไปคุยกันมากละ เองไปเล่นวัตถุมากละ เองไม่ได้อยู่ในบทสวดละ ไม่ได้อยู่ในสายใยกับจักรพรรดิไม่ได้อยู่สายใยกับหลวงปู่ อยู่กับข้าอยู่กับพรหมวิหารละ แล้วเองจะมีความรู้พิเศษนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก ความรู้สึกเรื่องนามธรรมเองยังไม่เข้าใจเลยท่านบอก รูปก็คือตาเห็นนะฮะ นามธรรมก็คือความรู้สึกในรูป เหมือนโลกนะท่านบอก เองมองโลกนะ พฤติกรรมคนในโลกนะ เองจะไป มองอะไรกันแม้แต่ รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยถ้าเองได้ยินเนี่ยเองก็มีความรู้สึกแล้วท่านบอก แต่ถ้าเองได้ยินเสียงสวดมนต์เนี่ย ถามว่าเองมีความรู้สึก อะไรไหมในพุทธมนต์ รู้ว่าเป็นเสียงสวดมนต์แต่เองไม่รู้ความหมายเองไม่ความรู้สึกตรงนั้นนะ มันคืออะไรแค่นั้นเอง ถ้าเราฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะ ท่านบอกเร็วสุดๆเลยฮะ เพราะตอนนี้ ข้าอยู่ เป็นอันดับแรกท่านบอก คืออาวุโสที่สุดเลยละ ยกเว้นพุทธะแค่นั้นเอง ถ้าเป็นพระธรรมดานักบวชเนี่ย ข้าอยู่หัวเลย ถ้าเองจะบวชใหม่นะเองปรารถนาใหม่นะจะเป็นปัจเจกหรือเป็นหน่อพุทธภูมิอะไรก็ตามอะ ถ้าเองบวชปั๊บเองก็อยู่ท้ายนู้นแหละ พอเองจะขึ้นมาถึงยอดเนี่ยเองจะใช้เวลากี่อสงไขยอะ แต่เองก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดี เท่าเทียมกันแน่นอน ท่านไปแล้ว ท่านก็ไม่เราไป เองก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเองก็เหมือนกับท่านแหละท่านบอก เท่ากันไหมเท่ากัน แต่ยาวนานไม่เท่ากันแค่นั้นเอง นี่คือมนุษย์เท่ากัน ท่านบอกเองยังไม่ตื่นเองอย่าไปตื่นเต้นเลยท่านบอกว่ามนุษย์เนี่ย ต่อให้มันใหญ่ขนาดไหนต่อให้มันรวยอยากก็ได้ก็ตามฮะ อยากดีมีจนยังไงนะ มันไม่ต่างอะไรก็เองหรอกท่านบอก เองอย่าไปยุ่งเองอย่าไปสน มันเกิดแล้วตายเท่ากันกับเอง แต่มันตายแล้วไปไหนนั่นนะอยู่ที่กรรมของมัน ถ้าเองเข้าใจแล้วรีบฝึกซะ ถ้าเองไม่ฝึกนะเองไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอเลย ยังไม่เป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณเลยท่านบอก ยังไม่เห็นนะคนในยุคนี้ท่านบอก นะโลกมัน เจริญและเสื่อม โลกมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงเองมันต้องฝึกไว้ อย่างน้อยๆเนี่ย เองก็ ช่วยโพธิสัตว์ <laughs> เองมีส่วนช่วยได้แหละท่านบอก ถ้าเองไม่ฝึกเองช่วยใครไม่ได้เลย แม้แต่ตัวเองก็ยัง ช่วยไม่ได้เพราะเองต้องไปทำกรรม ชัดเจนนะ